ปกติก็ตาม
คนเดียวก็รู้ปะ ว่าเฮียไม่ชอบคนโกหก
อย่าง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 เคลียร์กัน พี่อยากแกะนี่ทำนาร้องไห้พี่ออฟได้ทำนาร้องไห้แล้วครับทุกคนเลือกกล้องเสร็จมา มาทำให้ผมซึ้งครับ
เล่นดีเล่นดีทั้งคู่เลยนะ ต้องเชื่อใจกันแบบนี้แหละถูกแล้ว
ได้รับคำชม
เห็นไหมพอเชื่อใจกันปุ๊บมันซิงค์มากเลย
เอาเอาเลย
ฝากทุกคนด้วยนะครับเต็มที่จริงๆครับ
จะบอกเลยว่าบทบาทจะตามตาในอนาคตแน่นอน
หนูเกลือก็ยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ครับ
ร้องอีกแล้
ไม่
ว
ไม่ต้องมา ขอบคุณหนูเกื้อมากครับเพื่อนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย
อยู่เป็นเพื่อน
เออ
เออใช่อยู่ให้กำลัง
เยลลี่ครับผม
เยลลี่
ครับ
เยลลี่เก่งที่สุดแล้วครับ
อันนี้คือคนที่หนีผมไปกินอาหารญี่ปุ่นครับ
ไปโดนอะไรมา
อ๋ออ๋อนี่ไงเราไม่ใส่ใจไงเราไปกินอาหารญี่ปุ่นเราเลยไม่รู้กัน
โดนแชร์ด้วย
ตอนแรกกังวลตอนนี้กังหันครับ
กังหันลมเหรอ
ครับผม
ไม่ไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
นี่ครับนี่เครดิตครับผมออกมาปุ๊บร้องไห้ปั๊บเลย
นี่ นี่
inner ไม่ได้ส่งนะ
คนนี้เลย
inner เนี่ยส่งจาก acting coach เลย
ใช่
อะไรครับอ๋อตอนนี้กลับไปเป็นบทเดิมครับหมดเด็กครับอุ้มหนูตา ครับ